สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนะครับอยู่ที่สำนักสื่อสารองค์กรนะครับ ผมอยู่กับอาจารย์ขวัญฤดีประชาเสรีนะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรนะครับ วันนี้อาจารย์ขวัญฤดีนะครับจะนำผลของการ kaizen นะครับมาให้เราได้ทำความรู้จักกันนะครับ ชื่อเรื่องว่า hu Today กำลังสองนะครับอาจารย์ขวัญฤดีครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่า
ค่ะ
kaizen เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ คือต้องเท้าความนิดนึงนะคะ เดิมเนี่ยทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะ
ครับ
ก็จะมีการทำวารสารนะคะ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแล้วก็เรื่องน่ารู้ต่างๆนะคะ ไปยังกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ซึ่งปกตินะคะเราจะจัดส่งเป็น direct mail เนี่ยประมาณ ห้า สี่พันถึงห้าพัน ฉบับนะคะ
ครับ
ก็วิธีการจัดส่งก็คือเป็นจดเป็นหนังสือนะคะ เป็นหนังสือแล้วก็สอดใส่ในซองสีขาว ซึ่งเป็นซองสีขาวเพราะว่าทางไปรษณีย์บังคับนะคะว่าต้องขาวล้วนใช่ค่ะขาวล้วนเป็นแบบนี้นะคะ
ครับอ๋อต้องเป็นซองขุ่นๆอย่างนี้นะครับ
แล้วก็แปะลาเบลด้านหน้านะคะ แล้วก็จัดส่ง
อันนี้คืออันนี้คือก่อน kaizen
ใช่ค่ะ ก่อน kaizen เป็นแบบนี้ซึ่งเราก็ค้นพบว่ามีปัญหาค่อนข้างมากนะคะ
ครับทำอย่างนี้นะครับ
ก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำซองนะคะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ราคาในการทำเนี่ยค่ะ ต่อใบนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะคะ เพราะว่าเอ่อซองหนึ่งนะคะ บาทหนึ่งนะคะ ทั้งที่วารสารเราเนี่ยอาจจะห้าบาทหรือหกบาทนะคะ ก็คิดเป็นต้นทุนก็ก็เยอะใช่ค่ะ
ครับ มีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีก ครับ
ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องเสียเวลานะคะ มานั่งเอาลาเบลมาแปะแล้วสอดใส่ซองเสร็จนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยไปส่งนะคะ
ครับ
อีกทั้งนะคะ พูดตามตรงเลยนะคะว่าซองสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ เราได้รับนะคะ เราก็อาจจะ แวบแรกนะคะ แล้วก็ไม่เห็นข้อมูลใช่ค่ะไม่รู้อะไร
ไม่เอ่อไม่สะดุดตานะครับไม่สะดุดตา
บางทีก็นึกว่าเป็น
ครับ ครับ
direct mail ขายของ
ครับ
โอกาสที่จะทิ้งไปเลยก็มีเยอะนะคะ
ครับแล้วได้ไอเดียมาจากไหนครับว่าเอ๊ะต้องต้องเปลี่ยนนะครับ
ก็ค่ะ ค่ะ ก็คือเท่าที่เห็นในพวกโปสการ์ด บางทีเราได้รับโปสการ์ดอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าเขาเนี่ยแปะนะคะแปะในส่วนใช่ค่ะแล้วก็โปสการ์ดบางบางแห่งใช่ไหมคะ
ครับ อืมไม่ต้องใส่ซองด้วยนะครับ
ก็จะมีพิมพ์ชื่อผู้รับหรือผู้ส่งมาเรียบร้อยเลยก็คิดว่าโอเคค่ะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยข้อมูลข่าวสารของเราเนี่ยเป็นในเชิงประชาสัมพันธ์ไม่ได้เป็นเชิงความลับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเผยหรือบางอย่างก็คิดว่าน่าจะน่าสนใจมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
อย่างข้อมูลรับสมัครอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันอยู่บนหน้าซองลองนึกภาพนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคนที่อ่านต้องอ่านอยู่แล้วว่าจ่าหน้าถึงใครใช่ไหมคะเขาก็ต้องทราบข้อมูลเบื้องต้นสำคัญสำคัญอยู่แล้วอะค่ะ
ครับผม ครับอันนี้คือปัจจุบันนี้หลังจาก kaizen แล้วเราก็ส่งอย่างนี้ใช่ไหมครับก็แค่พับ
ใช่ค่ะ แค่พับตรงนี้ค่ะ
ลงมานะครับแล้วก็ติดลาเบลตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ
นะครับก็
ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญเลย คือข้อมูลสำคัญสำคัญของมหาวิทยาลัยที่อยากจะเปิดเผยเผยแพร่นะคะ
อืม
ก็ถือว่าใช้พื้นที่ตรงนี้ เพราะว่าปกตินะคะ อย่างวารสารนะคะ ปกหลังเนี่ยค่ะราคาแพงมากนะคะ
ครับ อืม
ก็เราก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือเนื้อที่ที่เราค่ะ
ใช้คุ้มเลย
เนื้อที่สำคัญสำคัญที่อยากจะเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยเอาไว้พื้นที่ตรงนี้เลยนะคะค่ะ
ครับ ครับอ่ะทีนี้มาดูผลของการ kaizen นะครับ อ่ะแรกก็คือ ตอนแรกก็ใช้เวลาในการบรรจุซองก็ประมาณสองสัปดาห์ใช่ไหมครับแต่พอว่า
ค่ะ
kaizen ปุ๊บก็เหลือแค่ สี่ถึงห้า
ค่ะ
วันก็ก็เสร็จแล้วนะครับที่สำคัญเลยนะครับตอนแรกเนี่ยก็ใช้ซองพลาสติกเมื่อกี้นะครับประมาณสี่พัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึง ห้าพัน ใบนะครับก็ใบละหนึ่งบาทนะครับก็หลัง
ค่ะ ค่ะ
kaizen ก็ไม่มีเลยนะครับก็ลดไป
ค่ะ
สี่พัน ถึง ห้าพัน
ค่ะ
บาทนะครับแล้วก็สามก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างในการบรรจุซองนะครับ แต่ว่าพอหลัง
ค่ะ
kaizen ปุ๊บก็มีพื้นที่ว่างเราประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ วารสารฉบับนี้ทำกี่ฉบับครับ
อ๋อเวลาเราทำเป็นหมื่นนะคะแต่ว่าส่งจริงๆค่ะส่งส่งถึงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยประมาณ
เป็นหมื่นเลยอืม
สี่พัน ถึง ห้าพันฉบับนะคะแล้วเราจะส่งทุกๆ
โอเค ครับ
เดือนเว้นเดือนนะคะประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ สี่สิบห้า วันต่อฉบับหนึ่งซึ่ง
ปีนึงส่งกี่ครั้งครับ
ปีนึงก็ประมาณสี่ครั้งเป็นต้นไปสี่ครั้งเป็นต้นไปนะคะบางทีอาจจะมากกว่านี้แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นมหาวิทยาลัยมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจนะคะ
ประมาณสี่ครั้ง ครับ
ซึ่งก็รวมๆแล้วก็ปีนึงก็ประหยัดเงินได้ค่อนข้างพอเยอะพอสมควรนะคะค่ะ
เยอะเลย ครับ ครับ นี่คือผลงาน kaizen นะครับ hu Today กำลังสองนะครับของอาจารย์ขวัญฤดีนะครับถ้าบุคลากรท่านใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่นชอบ kaizen นี้นะครับ แล้วก็อยากโหวตให้เป็น
ค่ะ
Best Kaizen of the Year นะครับ ในงานวันนวัตกรรมและคุณภาพม.หาดใหญ่นะครับ หรือว่า hatyai InnoQ Day นะครับ ก็สามารถโหวตเข้ามาได้
ค่ะ
นะครับ โอเค
ค่ะ
ไคเซนทุกคน
ค่ะ ไคเซนทุกคนทำได้ทำง่ายทำเลย
ทำได้ทำง่ายทำเลย โอเค kaizen นะครับ